คุณธรรม4ประการด้วยกัน ที่จะทำให้คนเราเนี่ย หาประโยชน์ในชาตินี้ได้ หรือว่าหากำไรชีวิตในชาตินี้ได้ให้เต็มที่ใช่ เขาหายังไง เขาไปคว้าคุณธรรมมา หมวดหนึ่ง พระพุทธเจ้าเรียกกันพระพุทธเจ้า เคยตรัสเอาไว้ให้กับ พราหมณ์คนหนึ่งในสมัยพุทธกาลนั้น แล้วก็พวกเราชาวบ้านชาวไทย มักจะ ได้ยินหมวดธรรมหมวดนี้กันว่า หัวใจเศรษฐี หัวใจเศรษฐี หรือวิธีตั้งเนื้อตั้งตัวให้ได้ คือคนเรานะถ้า มันมีช่วงหนุ่มกับช่วงแก่หรือช่วงสาวกับช่วงแก่ ไอ้อยากจะได้ความสุขทุกอย่างที่ว่ากันมาเมื่อกี้นี้นะ อยู่ดีๆให้ได้มาเป็นไปไม่ได้มันต้องไปหาไปขวนไปขวายมา ไอ้การจะขวนไปขวายหาสิ่งเหล่านี้มาน่ะ จะหาตอนไหน จะหาตอนหนุ่มหรือจะหาตอนแก่ ถ้าจะขวนขวายหามาอีกอาจจะหาอีตอนหนุ่ม หามาได้แล้วตอนแก่ก็สบายได้สิ่งเหล่านี้ไปครบเต็มที่ แต่ว่าเมื่อตอนหนุ่มขี้เกียจตอนเป็นสาวขี้เกียจมัวไปเฮฮาฮาคือถ้าเพลินไป พอรู้ตัวว่าสิ่งเหล่านี้มันจะขาดไปขวนขวายหาตอนแก่ จ้างก็หาไม่ได้ คนพาลน่ะ จะไปทอดอารมณ์ใช่คิดว่า จะไปขวนขวายหาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเอาอีตอนแก่ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะร่างกายมันไม่ให้ แต่ว่าบัณฑิตแล้วก็จะฉกฉวยเอาตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่แหละ ไปหาสิ่งเหล่านี้มาให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองให้ได้ก่อนแล้วไปสบายเอาตอนแก่ คุณธรรม4ประการนั้นอะไรเนอะ เขาใช้คำสั้นๆว่าอุอากะสะนะอุคืออะไร อุตฐานสัมปทา ออ่างสระอุตปตักถอฐานสระอานอหนู อุตฐานสัมปทาแปลว่า ถึงพร้อมด้วยความหมั่น นะ ไม่ขี้เกียจนั่นเอง วิสัยของบัณฑิตน่ะ ความที่ใจใส พอใจใสปัญญามันก็เกิดพอปัญญามาเกิดรู้เลยว่าเกิดเป็นคนนี่มันต้องขยันนะ ก่อนอื่นจะเกิดเป็นคนมันต้องขยัน ขยันไว้ก่อนแล้วไอ้นี่แหละมันจะเริ่มเป็นกำไรชีวิตตั้งแต่ต้น คือคนพาลเนี่ยพอเห็นคนขยันเนี่ยไอ้นี่โง่ทำงานเป็นงัวเป็นควายอยู่ได้ต้องเราสิ เที่ยวมันทั้งวันเลยเตะฝุ่นใส่กระสอบขายนู่นไปนู่น แต่ว่าวิสัยของบัณฑิตไม่ใช่เรา ก่อนอื่นขยันก่อนฝึกกันมาแต่เล็กใช่ไหมทำงานกันให้เป็น อุตฐานสัมปทาแปลว่าถึงพร้อมด้วยความหมั่น ถึงพร้อมด้วยความหมั่น คือตั้งแต่หมั่นศึกษาธรรมะอย่างที่เราหมั่นกันนี่แหละ หมั่นศึกษาธรรมะหมั่นหาความรู้จนกระทั่งหมั่นหาทรัพย์เข้ามาด้วย เพราะความรู้ความจริงก็เป็นทรัพย์อย่างเหมือนกันในช่วงนี้พ่อแม่ยังเลี้ยงเราอยู่แหละเราเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาอ่ะ เมื่อท่านยังเลี้ยงเราอยู่มีกินมีใช้พอประมาณนี้ไปหมั่นซะก่อน ไปหมั่นหาความรู้มาใส่ตัว และไอ้ความรู้นี่นะมันจะเป็นทรัพย์ต่อไปข้างหน้านี่ถึงพร้อมในความหมั่น โบราณเขาก็ใช้ตัวย่อว่าอุนะ อันที่สองอารักขะสัมปทา อารักขะอารักขานะแปลว่ารักษา อารักขะสัมปทาแปลว่าถึงพร้อมด้วยความ เก็บรักษาถ้าพูดภาษาชาวบ้านบอก เมื่อขยันหามาแล้วก็ขยันเก็บด้วยสินะอารักขะสัมปทาขยันเก็บ วิสัยบัณฑิตนะไม่อีลุยฉุยแฉกหรอก เพราะฉะนั้นใครมีลูกมีหลานน่ะ มันใช้อะไรมันก็ทิ้งทิ้งขว้างขว้างแล้วก็ ไม่เรียวนะหวดมันเข้าไป ไม่เรียวหวดไม่รู้สึกก็ตะพดตีหมานั่นแหละเอามาตีมันก่อน จะช่วยตีหมาเลยตีมันก่อน หวดเข้าไปตีมันเข้าไป ถ้าปล่อยมัน ตั้งแต่เล็ก หยิบอะไรก็ทิ้งตรงโน้นหยิบตรงนี้ทิ้งตรงนี้เสื้อใช้ยังไม่ได้กี่ทีเลย พอแม้มีแฟชั่นชุดใหม่มาไอ้ของเก่าโยนทิ้งไปก่อนไปหาของใหม่มาเอาอีกแล้ว ไอ้พวกนี้โรคบ้าแฟชั่นมันท่วมหัว ไม่ถึงพร้อมในการรักษาซะแล้วนี่ไม่ขยันเก็บซะแล้วนี่ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ อย่าไปตามใจ มีลูกหลานก็อย่าไปตามใจมันแม้แต่ตัวเราเองก็อย่าเที่ยวตามใจตัวเองอย่างเกินไป เอาขอเอาตัวเองเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน เมื่อจบมาจากต่างประเทศใหม่ๆตอนนั้นก็คนเดียวแล้ว อยู่คนเดียว คนเดียวเดือนประมาณทำงานก่อนเดือนประมาณสักหมื่นเศษนิดๆ แต่ว่าขยันหานะขยัน แต่เก็บไม่เป็นคือใช้เงินไม่เป็นนั่นเอง นะ ใช้เงินไม่เป็น คนเดียวนี่แหละเมื่อ15-16 ปีก่อนโน้น เดือนละ10,000 กว่านี่มันน่าจะพอใช้ไม่พอหรอก บางเดือนเนี่ยไปยืมพ่อมาใช้ด้วยเป็นสักพันนี้ ใช้คนเดียวนะ ไม่พอ แม่ก็เลยเรียกไปเตือน แม่ว่าอย่างนี้ ลูกเอ้ย รายได้เท่าไหร่นะไม่สำคัญหรอกนะลูก สำคัญว่ามันเหลือเท่าไหร่ แม่ว่าอย่างนี้ก่อน ลูกเอ้ยได้เท่าไหร่มันไม่สำคัญหรอก สำคัญว่ามันเหลือเท่าไหร่ ก็เถียงแม่นะแม่ ได้มากมันก็เหลือมากได้น้อยมันก็เหลือน้อย แม่ก็เลยตอบกลับ ถ้าได้มากเหลือมากได้น้อยเหลือน้อยแล้วแม่ไม่ต้องส่งให้เองเรียนจนทั้งป่านนี้หรอก เรียนทั้งเมืองนอกเมืองไทยเนี่ยต้องมาเรียนกันทำไมถ้าได้มากเหลือมากได้น้อยเหลือน้อยแล้วก็ เพราะว่าในโลกนี้ ได้มากแล้วเหลือน้อยมีอยู่ ได้น้อยแล้วเหลือมากเนี่ยมีอยู่ เป็นยังไงได้มากแล้วเหลือน้อย ท่านผู้เฒ่าท่านก็ยกตัวอย่างขึ้นมาเชื่อโยมแม่ โยมแม่นะอ่านหนังสือ ไม่ค่อยจะออกนักหรอก โยมแม่นะอ่านหนังสือ ไม่ค่อยจะออกนักหรอก แต่ว่าท่านก็สอนลูกก็นั่นแหละลูกนะคว้าปริญญามาเป็นกระบุงเนี่ย แต่ต้องให้ผู้เฒ่าเจนโลกไม่มีปริญญาแล้วมาสอนให้มันว่าอย่างนี้ ได้มากเหลือน้อยนะเหมือนอะไร เหมือนเอาเข่งตักน้ำ ตอนเข่งอยู่ในน้ำนะน้ำเต็มเข่งเลยแต่ห้ามยกนะ ยกแล้วไม่มีเหลือน้ำติดอยู่หรอก ได้มากมันเหลือน้อยแล้วเหมือนเอาเข่งตักน้ำเอาฉลอมตักน้ำฉลอมเรามันไม่ใช่ฉลอมพระล่วงนี่ มันจะได้ตักน้ำอยู่ ฉลอมเรานะพอยกขึ้นมาเท่านั้นละน้ำล่วงพรู หมด ไม่เหลือ แต่ว่าได้น้อยนะเหลือมากเหมือนอะไร กะลาใบเล็กๆเชียว แต่ว่ามันไม่รั่วนะ อยู่ในน้ำก็แค่น้ำแค่กะลาเดียวมันน้อย แต่ยกมาน่ะพอยกขึ้นมาจากน้ำเอ๊ะมันก็ยังเต็มกะลา มันยังเต็มกะลาอยู่นะได้น้อยนะเหลือมาก เหมือนใคร เหมือนคนที่ หาทรัพย์มาได้แล้วรู้จักเก็บ อะไรไม่ควรกินก็อย่าไปกินมัน โอ้จะกินข้าวสักมื้อต้องไปหาอุ้งตีนหมีมากินนี่มันก็เกินไป เดี๋ยวก็ไปเจออุ้งตีนคนเนี่ยซะหรอก นี่เป็นอย่าง ต้องไปกินชุดฮ่องเต้ ต้องไปหาชุดเปิดพิสดาร นี่จะกิน อาจจะแต่งตัวสักหน่อย ไอ้ค่าหนังสือแฟชั่นหมดไปตั้งหลายตังค์แล้วยังไม่ได้ชุดมาแต่งเลย ประสาทกินตั้งแต่แรกแล้ว นี่เป็นอย่างนี้ มีแล้วไม่รู้จักเก็บ อันที่สามคือเรื่องที่เรากำลังพูดกันอยู่นี่แหละ กัลยาณมิตตา กัลยาณมิตตา แปลว่ารู้จักคบเพื่อนที่ดี ให้เพื่อนเตือนสติให้เพื่อนที่ดีใครล่ะก็กำลังพูดกันนี่แหละมงคลเนี่ยคบบัณฑิตนี่แหละนะ เลือกคบแต่คนดีๆไอ้เพื่อนล้างเพื่อนผลาญแล้วไม่เอาละไม่คบด้วยละเจอหน้าทีไรไม่ชวนไปกินเหล้าก็ชวนเล่นไพ่โอ้ยอย่างนี้ไม่เอาไม่คบด้วย ถ้าเจอหน้าทีไรก็มีธรรมะอะไรดีๆก็มาคุยกันชวนกันนั่งสมาธิเข้าท่าดี <coughs> ชวนกันทำมาหากินเข้าท่าดี อันที่สี่ สมชีวิตา สมชีวิตา ใช้จ่ายทรัพย์เลี้ยงชีพพอประมาณคือพูดง่ายๆรู้จักใช้ทรัพย์ นะใช้เงินเป็น ใช้เงินเป็น คนไหนหาได้มาแล้ว มาอดอดอยากอยากไม่ยอมกิน <coughs> ไอ้อย่างนี้มันก็กลายเป็นขี้เหนียวไป ไอ้พวกที่หาได้เท่าไหร่ กินมันซะให้หมดไม่เก็บเลย มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทไปตลาดฟาดให้เฮี้ยนเตียนกระเป๋า <laughs> ไอ้อย่างนี้เขาเรียกพวกปอบเข้า หมดมีเท่าไหร่หมดอีกไอ้อย่างนี้ก็เกินไปกลายเป็นสุรุ่ยสุร่ายไป อุอากะสะโดยย่ออุคืออุจฐานสัมปทาอาคืออารักขะสัมปทากะคือกัลยาณมิตตาสะสมชีวิตา คุณธรรมสี่ประการนี้ บัณฑิตมีแล้ว อยู่ในใจเพราะฉะนั้น สะสมทรัพย์ได้หรือตั้งตัวได้ ตั้งแต่ยังหนุ่มตั้งแต่ยังสาวเพราะฉะนั้นบั้นปลายชีวิตของเขาลอยลำบั้นปลายชีวิตของเขาลอยลำต้องว่าอย่างนี้ ไอ้เรื่องเขาจะไปมีหนี้มีสินไม่ต้องมาพูดกันแล้วเขาไม่มี อุอากาสะแล้วก็ขอเลยไปนิดหนึ่งก็แล้วกัน เวลาขึ้นบ้านใหม่นะ เวลาขึ้นบ้านใหม่ มักนิยม หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาที่เคารพ ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วให้ท่านเจิมบ้านให้ด้วย เจิมที่หน้าประตูนะท่านก็เอาแป้งกระแจะนะเขียนเป็นรูปยันสี่มุมเข้าแล้วก็มีตัวอะไรยึกยึกยักยักอยู่ก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าหลวงปู่ท่านเจิมให้แล้วเนี่ยกราบก้นโด่งเลยคิดว่านับแต่นี้ไปเรามีมงคลแล้วหลวงปู่มาเจิมให้ แล้วก็ไม่ได้เฉลียวใจอะไรแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้มัน วิเศษให้มันดีขึ้นมาก็ ในที่สุดแล้วหลวงปู่เจิมแล้วไม่ช้าหรอกเอาไปจำนองจำนำซะแล้ว แต่ว่า ถ้ามีปัญญาสักนิดหนึ่งค้นคว้าสักนิดหนึ่งแล้วเราก็จะพบ ว่าที่หลวงปู่เจิมเอาไว้นั่นน่ะ ท่านเจิมด้วยตัวอักษรขอมนะอักษรโบราณ ถ้าถอดมาเป็นภาษาไทย ก็เป็นคำย่อ ย่อว่าอะไรนะ ย่ออุอากะสะที่ว่านั่นแหละ หลวงปู่มาเจิมให้เจิมว่ายังไงบอกลูกเอ้ย ขยันหานะ มีครอบครัวมีบ้านมีเรือนนะขยันหานะขยันเก็บนะเลือกคบแต่คนดีนะ แล้วก็รู้จักใช้จ่ายเงินทองหน่อย หลวงปู่นะมาเจิมให้แล้วแต่เราไม่รู้คำแปล เพราะฉะนั้นไม่ได้ไปทำอย่างที่หลวงปู่ท่านว่าแล้วกราบก้นโด่งนะแต่ว่าไม่ช้าบ้านเอาไปจำนำซะแล้วนี่เป็นอย่างนี้ หลวงปู่ท่านให้แต่เรารับไม่ได้แต่ก่อนคนเรายังโง่อยู่ นี่เป็นอย่างนี้นะ ที่นี้ อันที่หนึ่งอุอากาสะ เป็นวิธีหากำไรชีวิต ของคนเราในชาตินี้ ทีนี้ เกิดมาเป็นคนเนี่ย ถ้ามันเกิดมาแล้วก็ตายไปแล้วก็แล้วไปแล้วก็อันนี้ไม่ยากเลย แต่หลังจากฝึกสมาธิกันมากเข้ามากเข้าทุกคนจะพบว่า ตายแล้วมันยังต้องเกิด ถ้าตายแล้วไม่เกิดแล้วไม่ต้องห่วงอะไรแล้วอยากจะทำอะไรก็ทำเข้าไปเถอะบุญไม่มีบาปไม่มีอยากจะกินเหล้าก็กินเข้าไปเลย ไม่พอใจอยากจะกำปั้นจวกปากก็จวกเข้าไปเลยไปคิดอะไรกันแต่ว่าทำแล้วมันไม่แล้ว ทำแล้วมันไม่แล้ว ตายแล้วมันยังเกิดอยู่ ตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลสตายแล้วก็ยังเกิดเกิดแล้วก็ยังตายอยู่นั่นแหละ ตราบใดยังไม่หมดกิเลสมันก็ยังเวียนว่ายตายเกิด ถ้าสมัยที่มีชีวิตอยู่ทำความดีเอาไว้มาก ตายแล้วมันก็ได้ไปเป็นเทวดามั่ง ไปเป็นพรหมมั่งพ้นจากเทวดาพ้นจากพรหมกลับมาเกิดอีกยังเป็นคนอยู่อีก ถ้ามาเป็นคนงวดหลังนี่ยังทำความดีตอบอีก เอ้าก็ได้ไปเป็นเทวดาเป็นพรหมที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แต่ว่าถ้าไอ้งวดหลังนี่กลับมาเกิดเป็นคนแล้ว มาเกะกะซะแล้ว มาเกะกะไปคบคนพาลทำอะไรติดนิสัยไม่ดีเกะกะตามคนพาลซะแล้ว ละโลกไปปุ๊บนี่ ไม่ได้ไปดีหรอกมันไปตามที่มันทำพานเอาไว้ ไปเกิดเป็นสัตว์นรกมั่ง เป็นสัตว์เดรัจฉานมั่งเป็นเปรตมั่งเป็นอสุรกายมั่งมันจะไปอย่างนั้นซะฉิบ คุณหนูทุกคนนะ ตั้งใจฝึกสมาธิไปสักหน่อยอีกหน่อยจะพบ ว่าไอ้เจ้าสุนัขที่เราเห็นอยู่ข้างทางนี่แหละ แต่เดิมจริงๆมันก็คนอย่างกับเรานี่แหละ แต่ว่า มันเป็นคนเกะกะเกเรซะ คือพอฝึกสมาธิมากเข้ามากเข้าแล้วมันไปเจอ คือไปเจอว่า ไอ้เครื่องพันธนาการทั้งหลายในโลกนี้ จะเป็นกุญแจมือจะเป็นโซ่จะเป็นตรวนจะเป็นขื่อเป็นคาที่เขาสวม ทรมานคน นักโทษ นั่นยังไม่ร้าย เพราะไอ้ของพวกนี้ยังเป็นของ พันธนาการชนิด ชั่วคราว ไอ้ของพันธนาการถาวรที่น่ากลัว เป็นไงล่ะ พอละโลกไปคนที่ทำความชั่วไว้เยอะๆ <coughs> พอละโลกไปปุ๊บนั่นเท่านั้นแหละ เครื่องพันธนาการสำเร็จรูปมันเกิดมาหุ้มตัว น่ะ แทนที่จะเป็นกุญแจมือแทนที่จะเป็นโซ่แทนที่จะเป็นตรวนมันเป็นรูปสุนัขมาหุ้มชับเข้า วิ่งร้องเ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 องอยู่กลางถนน อ้าว เป็นคนมีความพยาบาทมากกินเหล้าเมายาเกะกะแล้วก็พยาบาทมากพอละโลกไปปุ๊บเครื่องพันธนาการพิเศษมันเกิดขึ้นไปใช่ละ คือพวกสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายหุ้มมับเข้าไปอ้าว ไอ้ขี้เมา เมาแล้วก็คลาน คลานกี่ทีกี่ทีไม่เข็ดละโลกไปแล้วคราวนี้คลานได้เต็มที่เลย เป็นตัวตะกรวดบางตัวอะไรแต่อะไรมันนั่นแหละตัวเฮ่ตัวจระเข้อะไรก็ไอ้เจ้าพวกนี้ละมันก็ไปของมัน ฝึกมากๆเข้าแล้วเราก็เจออย่างนี้ ค่อยๆฝึกไปเถอะ ฝึกไปมากเข้ามากเข้าอ๋อ ตายแล้วมันยังต้องเกิดเกิดแล้วมันยังต้องตาย ถ้ายังไม่หมดกิเลส ถ้ายังไม่หมดกิเลสไปทำผิดทำพลาดเดี๋ยวก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เดี๋ยวก็ไปเป็นสัตว์นรกซะอีกหรอก แต่ว่าพอทำดีๆครับเดี๋ยวก็เป็นเทวดาเดี๋ยวก็เป็นพรหม ไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมไปพักผ่อนพอสมควร กลับมาทำความดีให้ยิ่งขึ้นไป พอความดีมากเข้าบุญกุศลมากเข้าใจมันก็ใสมากเข้าพอใจใสมากเข้ามากเข้ามากเข้า ความคิดร้ายๆต่างๆไม่มีสักนิดเดียว คำพูดร้ายๆก็ไม่ได้ออกจากปากเราเลยการกระทำร้ายๆก็ไม่ได้ออกจากตัวเราเลย ผลจากที่ใจมันใสในที่สุดกิเลสมันหมด เข้านิพพานตามพระพุทธเจ้าไปนี่เป็นอย่างนี้ พอเข้านิพพานได้แล้วไม่ต้องกลับมาเกิดกันอีกแล้วพอกันที นี่ ทีนี้ บัณฑิตเนี่ย ความที่ใจใส ความที่ใจใส รู้ว่าตายแล้วยังต้องเกิดเกิดแล้วยังต้องตายรู้ได้ยังไงล่ะ อาศัยการทำภาวนาทำสมาธิอย่างที่หลวงพ่อธรรมชโยสอนให้เมื่อเช้านี่นะ พอทำมากเข้ามากเข้าใจมันใส พอใสมากเข้ามากเข้าความสว่างมันเกิด พอความสว่างมากเข้ามากเข้ามันเกิดมากเข้าเห็นว่าตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายเห็นจริงๆนรกก็เห็นสวรรค์ก็เห็นนิพพานก็เห็น พอเห็นอย่างนี้ บัณฑิตพอเห็นอย่างนี้ตั้งใจเลย ตั้งใจทำความดียิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งใจใสเข้าถึงธรรมกายในตัว อาศัยธรรมกายในตัวพิจารณากิเลสให้ยิ่งเข้าไปอีกปราบกิเลสหมดเข้านิพพานตามพระพุทธเจ้าไป ทีนี้ ถามว่าการที่บัณฑิตเนี่ย จะหากำไรชีวิตอย่างที่ว่าเนี่ยว่าตายแล้วก็จะทำไงให้มันเกิดไอ้ที่ดีๆต่อไปน่ะ ให้มีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วจนกระทั่งหมดกิเลสเข้านิพพานไปน่ะทำยังไง ท่านก็อาศัยคุณธรรม อีก4ประการเหมือนกัน
มงคลชีวิต
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็ได้ทราบกันถึงคุณธรรม 4 ประการ ที่บัณฑิตเขามีไว้สร้างประโยชน์ต่อตัวเองนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆว่า อุอากะสะยังไงล่ะครับ
อุก็คือ อุกฐานสัมปทาครับ แปลว่าถึงพร้อมด้วยความหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านนั่นเองครับ อาคือ อารักขสัมปทา แปลว่าถึงพร้อมด้วยความเก็บรักษา ขยันหามาได้ก็ต้องขยันเก็บรักษาด้วยนะครับ
กะคือกัลยาณมิตรตา แปลว่าต้องรู้จักคบหาเพื่อนฝูงที่ดีนะครับ สุดท้ายครับ สะคือสมชีวิตา หมายถึงการรู้จักใช้ทรัพย์เลี้ยงชีพพอประมาณ ไม่สุรุ่ยสุร่ายจนเกินเหตุครับ นี่ก็เป็นคุณธรรมขั้นต้นที่บัณฑิตทั้งหลายพึงมีนะครับ
ส่วนคุณธรรมในขั้นต่อๆไปจะมีอะไรอีกบ้าง พรุ่งนี้เราก็ต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับ วันนี้หมดเวลาลงอีกแล้ว หนูแก้วและหนูกล้าก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มงคลชีวิต มงคลชีวิต สิ่งดีๆของชีวิต มงคลชีวิต 38 ประการ มงคลชีวิต สิ่งดีๆของชีวิต มงคลชีวิต 38 ประการ